ได้เวลาคิดใหม่เรื่องปืน ผมว่าในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พวกเราคงเห็นข่าวเหมือนกันว่ามีการเสียชีวิตจากปืนมากขึ้นในประเทศไทยนะครับ ตั้งแต่ขับรถปาดหน้ากันแล้วยิงกัน ทะเลาะกันในบ้านแล้วฆ่ากัน ไปจนถึงการสังหารหมู่หรือว่า mass shooting ในค่ายทหารก็มี บุคคลธรรมดาอย่างวันนี้ก็มี ลองมาดูนะครับว่าที่ต่างประเทศเนี่ยเขาแก้กันยังไง ที่ออสเตรเลียเนี่ยเคยมีปัญหาแบบนี้เหมือนกัน ประเทศเขาใหญ่มาก มีสัตว์เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นคนก็เลยมีปืนกันเยอะครับ ที่ออสเตรเลียเนี่ยในยุคก่อนการที่คนมีปืนเป็นเรื่องปกติมากครับ และทุกคนคิดเหมือนกันว่ากฎหมายเรื่องปืนนั้นไม่มีทางแก้ได้ จน 28 เมษายน 1996 ครับ มีชายคนหนึ่งอายุ 28 ปี เขาเข้าไปร้านกาแฟและฆ่าคน 20 คนในเวลาเพียงแค่ 90 วินาที ใช้กระสุนเพียง 29 นัด แล้วก็ออกไปยิงต่อที่ถนนด้วยครับ ในวันนั้นเขาฆ่าคนไป 35 คน และบาดเจ็บอีก 23 คน ในสมัยก่อนเนี่ยที่ออสเตรเลียเนี่ยมี mass shooting อยู่เรื่อยๆนะครับ จนถึงวันหนึ่งประชาชนออสเตรเลียบอกว่าพอกันที ออสเตรเลียมีการแก้กฎหมายครับ มีการซื้อปืนคืนจากประชาชน แล้วก็มีการเอาปืนนั้นไปทำลายทิ้งครับ ทุกวันนี้ที่ออสเตรเลียถ้าคุณจะซื้อปืนนั้นยากมากนะครับ เขาจะมีการทำ background check ดูว่าคุณเนี่ยเหมาะสมไหมที่จะครอบครองปืน ดูว่าสภาพจิตใจคุณนั้นพร้อมไหม และคุณต้องรอถึง 28 วันด้วยนะครับ ถามว่าแก้กฎหมายแล้ว work ไหม จากปี 1986 ถึง 1996 10 ปีนะครับ มีคนเสียชีวิตจากการสังหารหมู่เนี่ยเกิน 100 คน หลังจากนั้นมา 28 ปี คนเสียชีวิตจากการสังหารหมู่เหลือ 0 คน แน่นอนครับว่าคนดีมีปืนก็มีนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าคนไม่คู่ควรที่จะมีปืนในครอบครองก็มีเช่นเดียวกัน ผมเชื่อว่าเป็นใครก็ตามเวลาเห็นข่าวแบบนี้ก็รู้สึกเศร้าใจ หดหู่ใจแล้วก็เสียใจครับ และผมก็อยากจะแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสีย แต่ผมว่าแค่เสียใจอย่างเดียวมันไม่พอ เราจะต้องสูญเสียเลือดเนื้อชีวิตไปอีกกี่คน อีกกี่ครั้ง ได้เวลาหรือยังที่ประเทศไทยจะบอกว่าพอกันที เพราะจะให้เราพูดว่าเสียใจอีกกี่ครั้ง ก็ไม่สามารถเอาชีวิตคนที่ตายไปแล้วกลับมาได้ แต่สิ่งที่เราทำได้คือเปลี่ยนแปลงและลงมือทำสักที อย่าปล่อยให้คนที่จากไปได้ตายฟรี